สวัสดีค่ะทุกคน หวานใจเองนะคะ วันนี้หวานใจจะพาเพื่อนๆ ไปเดินเล่นกันที่สนามฟุตบอลเล็กๆ แต่น่ารักมากๆ ตั้งอยู่ใกล้ๆใจกลางเมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษค่ะ ใครที่ชอบฟุตบอล หรือเป็นสายพาลูกเตะบอลต้องห้ามพลาดนะคะ เพราะที่นี่คือ Aylestone Park Football Club หรือเรียกสั้นๆว่า Aylestone Park FC ค่ะ พูดถึงสนาม ตอนแรกเขาเริ่มจากการใช้สนามเล็กๆ ตามมีตามเกิด แต่ต่อมาก็ได้ที่ดินจากเทศบาลเมือง แล้วก็พัฒนาเป็นสนามฟุตบอลจริงจังค่ะ บอกเลยว่าทุกอย่างค่อยๆ เติบโตจากน้ำพักน้ำแรงของคนในชุมชนจริง ๆ สิ่งที่หวานใจชอบมากก็คือ ความผูกพันระหว่างที่นี่กับอดีตนักเตะระดับโลกอย่าง Gary Lineker ค่ะ ใช่ค่ะ พ่อหนุ่มแกรี่สุดหล่อแห่งวงการฟุตบอลอังกฤษ ก็เคยมาเตะบอลที่สนามนี้ตอนยังเด็ก เขาโตมาแถวนี้เลยค่ะ และตอนนี้ก็ยังเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของสโมสรอยู่ด้วยนะ น่าภูมิใจสุดๆ ล่าสุดแกรยังกลับมาถ่ายรายการ Match of the Day ที่นี่ด้วยนะคะ ทำเอาเด็กๆฮือฮากันใหญ่ เป็นความทรงจำดีๆ ที่ทำให้เห็นเลยว่า แม้จะเป็นสโมสรเล็กๆ แต่ก็มีความหมายมากสำหรับคนในท้องถิ่น พูดถึงสนามอีกนิด ตอนนี้ที่นี่มีสนามหญ้าเทียม สามจี ขนาดมาตรฐาน ไฟส่องสว่างครบ มีคลับเฮาส์ที่สะอาดเรียบร้อยมากๆ ห้องน้ำ ห้องเปลี่ยนชุด และแม้แต่โซนจัดปาร์ตี้หรือกิจกรรมเด็กๆ ด้วยนะคะ ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า สิบสาม สาขาในพรีเมียมช็อปชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ ที่หวานใจประทับใจที่สุดคือบรรยากาศค่ะ คือมันเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นมาก เดินเข้ามาก็รู้สึกเหมือนมาเจอครอบครัว ทุกคนยิ้มแย้ม เด็กๆก็วิ่งเล่นเตะบอลกันอย่างสนุกสนาน คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งชิลดูอยู่ริมสนาม หรือจะจิบกาแฟในคลับเฮาส์ก็มีให้บริการนะ บางคนอาจจะคิดว่า อ้าว สโมสรเล็กๆ แบบนี้จะมีผลงานอะไรหรอ บอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดานะ เขาเคยคว้าถ้วยในระดับภูมิภาคมาหลายครั้ง เช่น Leicestershire Cup League Cup แถมล่าสุดก็เพิ่งได้แชมป์ดิวิชั่นของลีกในปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย เก่งไม่เบาเลย แล้วที่สำคัญ Aylestone Park ไม่ใช่แค่สโมสรฟุตบอลนะคะ แต่เป็นเหมือนพื้นที่กลางของชุมชนเลยค่ะ มีหลายองค์กรท้องถิ่นมาใช้สนามนี้จัดกิจกรรม ตั้งแต่โรงเรียนไปจนถึงทีมผู้หญิง ทีมผู้สูงอายุ หรือแม้แต่กลุ่มผู้พิการ ก็มีการสนับสนุนให้เล่นฟุตบอลได้อย่างเต็มที่ นี่แหละค่ะ ที่หวานใจว่ากีฬาเป็นของทุกคนจริง ๆ ตอนนี้ทาง Fox Academy ประจำเมืองเลสเตอร์ ก็มาเช่าสนามแห่งนี้ใช้เป็นที่สอนเด็กๆ ทั้งการเรียนและการฝึกซ้อมในสนาม ได้ข่าวว่าลูกชายคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ คนโตเรียนอยู่ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับทุกท่าน ใช่ครับ ลูกชายคนโตผมเพิ่งปิดภาคเรียนที่หนึ่งไป เขาเพิ่งได้เข้ามาเรียนได้หนึ่งเทอม เล่นอยู่ Cat One ครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ได้เรียนและก็ได้เตะฟุตบอลด้วย เข้าทางเลย
และลูกคนกลางก็เล่นอยู่ที่สโมสรนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ลูกชายคนกลางผมเล่น ยู สิบสาม ให้กับทีม Aylestone Park ใน Division วันของที่นี่ครับ ทั้งเกมวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ก็สนุกดี ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆ ใหม่ๆ เพียบเลยครับปีนี้ ได้เล่นในตำแหน่งใหม่ ก็ถือว่าเป็นการท้าทายเด็กมันด้วยครับ
แล้วพอหวานใจได้มาเดินเล่นที่นี่ มันรู้สึกเลยค่ะ ว่าที่นี่ไม่ได้แค่สอนเตะบอล แต่สอนเรื่องความเคารพ การอยู่ร่วมกัน และการให้โอกาสเด็กทุกคนได้เติบโตในแบบของตัวเอง เอาเป็นว่าถ้าใครมาเที่ยวเลสเตอร์ แล้วอยากเห็นบรรยากาศชุมชนอังกฤษแท้ๆ หรือมีลูกหลานอยากเล่นฟุตบอล ลองแวะมาที่ Aylestone Park FC ดูนะคะ จะมาเตะบอล มาถ่ายรูป หรือแค่มานั่งพักผ่อน ก็ได้บรรยากาศดีๆ กลับไปอย่างแน่นอน ได้ข่าวว่าทางสวัสดีเลสเตอร์ได้ทำกิจกรรม ให้เด็กที่สนใจจะมาฝึกซ้อมในช่วงปิดภาคเรียน ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม กับทาง Fox Academy ที่สนามแห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณกรณ์พอจะมีรายละเอียดคร่าวๆ ให้น้องๆ หรือผู้ปกครองที่สนใจ อยากให้ลูกๆ หลานๆ มาฝึกซ้อมฟุตบอลกันในเมืองเลสเตอร์ตรงนี้ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ พอดีทาง Fox Academy เขาจัด Fox สองพันยี่สิบห้า Summer Camps ช่วงอายุ สิบสองถึงสิบห้า ขวบ จัดในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม เขาเปิดสอนและฝึกซ้อมอาทิตย์ละ สี่ วัน วันจันทร์ถึงวันพฤหัส เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งจำนวน สาม อาทิตย์หรือ สาม รอบนั่นเอง ท่านใดสนใจอยากให้ลูกมาเรียนฟุตบอล หรือฝึกซ้อมฟุตบอลที่เมืองเลสเตอร์ กับทาง Fox Academy ผมยินดีเป็น host ช่วยดูแลลูกๆหลานๆที่สนใจมา ผมก็จะจัดการติดต่อประสานงาน ดูแลเรื่องที่พัก เรื่องอาหาร รับส่งน้องๆไปเตะบอลกัน พอดีน้องๆที่จะมาซ้อม จะอยู่ในช่วงอายุเดียวกันกับลูกชายผมทั้ง สาม คนเลย ก็น่าจะเป็นเพื่อนเตะบอลกันได้ด้วย ก็น่าจะได้ทั้งเพื่อน ทั้งฝึกภาษาซึ่งกันและกันไปในตัวครับ หรือผู้ปกครองท่านใดจะถือโอกาสมาเที่ยวที่อังกฤษ ก็สามารถมาส่งลูกเข้าแคมป์แล้วเดินทางไปเที่ยวกันต่อ แล้วจะกลับมารับลูกก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้ ยังไงรายละเอียดต่างๆ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ยังไงลองกดลิงก์ดู หรือสนใจตรงไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่อีเมลนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
Sawasdee from Leicester City, where the stars align so pretty. And in the night we never hide, for this dream we ride. Stadium roars like a lion, Heart, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. What's a game we ride? What's a game we ride? What's a game we ride? History whispers in our ears tonight.